Everybody fucking jump!
อ่ะโอเคนะครับ สวัสดี ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมพามา ตั้งวาล์ว ก็ตั้งวาล์วรถนะฮะไม่ใช่รถเดิมๆอันนี้ก็จะเป็นรถในกรณีที่เป็นรถแต่งนะ แคมในแต่ละรุ่นแต่ละสำนักนะฮะคือเขาจะมีระยะการตั้งวาล์วเนี่ยที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าในแคมสมัยเนี้ยเขาจะไม่บอกมาหรอกว่าคุณต้องตั้งวาล์ว ID เท่าไหร่ คุณต้องตั้งวาล์วไอเสียเท่าไหร่ นะครับ การที่วาล์วห่างหรือว่าวาล์วชิดนะครับ มีผลโดยตรงนะครับ กับรอบเครื่องยนต์อย่างแน่นอนและชัดเจนนะครับ ก็สำหรับวิธีการตั้งของผมเนี่ย มันอาจจะมี การตั้งหลายครั้งหลายหนนะอาจจะมีการตั้งเนี่ยหลายครั้งหลายหน นะครับ ก็คือเนี่ยอย่างเราซื้อแคมแต่งมาหนึ่งตัว ไม่ใช่ว่าเราจะเอามาถึงปุ๊บเราจะเอามา แล้วก็ตั้งวาล์วนะครับ แค่ครั้งเดียวแล้วก็ใส่แล้วก็จบเลยนะฮะคือการใส่แคมเนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยมันจะมีวิธีการไล่นะฮะวิธีการไล่ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่คุณจะบิดแคม คุณจะบิดแคมหรือว่าคุณจะเพิ่มระยะการห่างของวาล์ว ระยะการห่างของกระเดื่องวาล์วตัวที่เราตั้งเนี่ยก็คือเราจะเอา feeler gauge เนี่ย นะครับ feeler gauge เนี่ยยัดเข้าไปเลย ยัดเข้าไปเพื่อหาระยะห่างของวาล์วนะครับ การที่เราตั้งวาล์วให้ห่างขึ้น องศาการเปิดนะครับ การเปิดของแคมนะครับ ก็จะช้าลงนะครับ ก็จะช้าลงฟังดีๆนะฮะ การที่เราตั้งวาล์วให้ห่างเนี่ย องศาการเปิดของแคมเนี่ย มันก็จะช้าลงนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะ ก็คือมันจะเปิดช้าลง แต่ถ้าเราตั้งวาล์วชิดจนเกินไป องศาการเปิดของแคมเนี่ย มันก็จะเร็วขึ้น นะครับ มันอย่างนี้อันเนี้ยมันอยู่ที่การไล่ของเราแล้วว่าแคมตัวเนี้ยให้เปิดช้าหรือเปิดเร็วที่มันจะ ทำความเร็วได้ดีที่สุดนะครับตรงข้อนี้ก็ต้องลองไปไล่กันดูนะเพราะว่าแคมแต่ละสำนักเนี่ยมันไม่ตายตัวเลย แต่ว่าของผมตัวเนี้ยผมลองตั้งแล้วตั้งชิดก็ ท้ายก็มันจะมาดีหน่อย แต่รอบต้นๆมันจะรอรอบแล้วก็มาช้า อันนี้ก็จะเป็นลูก56 มิล นะเดี๋ยวผมก็จะตั้งวาล์วให้ดูอ่ะ อันนี้ตัวบนเนี่ยผมตั้งไปแล้วก็คือ 0.10 นะ คือตัวนี้ผมจะใช้ feeler gauge ก็คือตัวนี้นะ คือ 0.10 นะ เดี๋ยวพลิกด้านให้ดู 0.10 ใครไม่มีใช้ก็ลองไปหาใช้ดูนะฮะ ตาม แอป ช้อปปิ้ง Shopee แล้วก็ ลาซาด้าอะไรพวกนี้ก็มีนะครับ ตัวนึงไม่ถึง100อันนี้ผมสั่งมาใช้ก็ลองสั่งมาใช้ดูนะฮะปกติผมใช้เป็นตัวสแตนเลสอยู่ อันนี้ก็เป็นตัวหุ้มพลาสติกนะฮะ ก็ถ้าใช้แบบรักษามาหน่อยก็น่าจะใช้ได้ทนนั่นแหละนะ เพราะว่าดูจากเนื้องานแล้ว โอเคค่ะมารีวิวให้เขาอีกไอ้หายนะ อ่ะเดี๋ยวผมตั้งไว้ดู ID เนี่ยผมตั้งมาแล้ว ID เนี่ยผมตั้งไปก็คือ 0.10 นะฮะ การตั้งวาล์วจริงๆเนี่ย ถ้าใช้ feeler gauge เนี่ยอย่าเอาให้หลวมเกินไปนะครับ เอาชนิดที่ว่าเรา แย่ใบเนี่ยแย่ใบ feeler gauge เนี่ยเข้าไปแล้วนะครับเสร็จปุ๊บเราลองชักเข้าชักออกดูนะฮะชักเข้าชักออกดู นะครับ ดูว่ามันหนืดไหมถ้าหนืดนะครับ ใช้ได้แต่ถ้ามันฝืดนะครับหนืดกับฝืดคนละอย่างกันนะคือเราจะดึงเข้าดึงออกให้มันมีลักษณะที่มันจะหนืดหนืดนิดนึงแต่ไม่ฝืดนะครับหนืดหนืดแต่ไม่ฝืดนะ ฟังดีๆนะ แล้วก็ตัวล่างผมจะตั้ง 0.10 เหมือนกันนะครับ ก็วาล์วเดิมๆมาจากบริษัทจากศูนย์ก็จะอยู่ที่ 0.10 เหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวผมก็จะตั้งใหม่เพราะว่าตัวล่างเนี่ยมันห่างไปตัวล่างมัน 0.15 ได้มั้ย 0.15 น่าจะได้อยู่ เพราะว่าตอนนั้นผมตั้งไว้ 0.15 นะครับอ่ะอันนี้จะเป็น 0.15 เดี๋ยวลองดูกัน 0.15 เป็นไงบ้างครับไหม ยังหลวมเลยนะครับ 0.15 นะครับ ยังหลวม เดี๋ยวเรามาตั้ง 0.10 กลับเหมือนเดิมกันนะครับ ก็ ในยุคนี้สมัยนี้นะมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับใครที่มีเครื่องมือพิเศษที่มันดีกว่าก็งานก็จะจบได้เร็วกว่านะ ก็อันนี้ผมจะใช้เป็น ตัวตั้งนะ ตัวตั้งวาล์ว เดี๋ยวปุ๊บเดี๋ยวเราจะมา ตั้งกัน ตัวนี้เท่าไหร่ 0.10 นะครับ จะแยงใบเข้าไป แยงแค่ให้มันฝืดๆนะครับ แค่มันฝืดๆ รู้สึกว่า แยงแค่ว่าเราก็ขันตัวนี้เข้าไป แล้วก็แยงดูแค่ให้มีความรู้สึกว่า นะครับ มันเริ่มจะฝืดๆ ก็คือเราก็หยุดไปตรงนั้น นะ เนี่ย ขยับไม่ได้เลย นะครับพอให้มันหนีบอยู่ นั่นแหละนะ เดี๋ยวเรามาวัดดูอีกที รถแต่งเนี่ยไม่ตายตัวเลยนะครับสำหรับเรื่องของการตั้งวาล์วเนี่ยคือคุณต้องลองตั้งนะครับคุณต้องยอมถอดหลายรอบอ่ะคือพูดง่ายอ่ะเนี่ยได้แล้ว อย่าให้มันแน่นเกินไปนะคือให้เราแยงใบเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีระยะที่มันหนืดมือแต่ว่ามันไม่คับ นะ ก็จะอยู่ในระยะเนี้ยประมาณเนี้ยได้ก็จะไม่ห่างเกินไปแล้วมันก็จะไม่ชิดเกินไป แล้วก็รอบของเครื่องยนต์มันจะมาได้ดีขึ้นสำหรับแคมตัวนี้นะฮะแคมยก7 มิล นะครับก็อย่างที่บอกนะครับไม่ตายตัวสำหรับการตั้งวาล์วก็ใครไม่ต้องแชทมาถามผมก็ได้นะฮะว่าช่างแคมของสำนักนั้นสำนักนี้นะครับจะต้องตั้งระยะห่างกี่ feeler นะครับก็ผมไม่สามารถตอบได้จริงๆเพราะว่า คุณต้องลองไล่ดูนะฮะคุณต้องลองไล่ดูด้วยตัวเองเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยู่หน้างานของคุณผมก็ตอบให้ไม่ได้หรอกว่าคุณต้องตั้งเท่าไหร่รถคุณถึงจะแรงนะฮะคุณต้องใช้ระยะ feeler gauge เท่าไหนนะฮะถึงจะแรงนะทุกสิ่งทุกอย่างต้องลองตั้งดูเองครับต้องลองตั้งดูเองแล้วก็ต้องลองขี่เองสัมผัสเองนะครับถึงจะรู้ได้นะฮะเพราะว่ารถทุกวันนี้นะไล่กันไม่จบไม่สิ้นนะครับก็อันนี้ก่อนตั้งผมลืมบอกไปว่าคุณต้องไปตั้ง mark ก่อนนะคุณตั้ง mark ให้มันอยู่ในจุดศูนย์ใต้บนสุดแล้วก็ให้อยู่ ให้ขีดนะครับสำหรับ 110i นะให้ขีดตัวเนี้ยกับตัวบนเนี่ยมันขนานกับฝาสูบนะครับเสร็จปุ๊บก็มาดู mark ที่ตัวจานไฟ นะครับไม่รู้ว่าเห็นไหมนั่นแหละให้ตัว T นะครับ mark ตัว T ไม่ใช่ตัวอักษรนะแต่หน้าตัวอักษรตัว T มันจะมีขีดอยู่หนึ่งขีดคุณเห็นไหม นะครับ ไม่ชัดไม่ซูม ให้ขีดเนี่ยให้ขีดบนหัวตัว T เนี่ยมันมาตรงกับฝาครอบนะครับที่ฝาครอบเนี่ยมันจะมีขีดอยู่ข้างบนอยู่ขีดให้มันตรงกันนะครับแล้วก็จัดการเอา feeler gauge วัดแล้วก็ตั้งได้เลยนะตั้งได้เลย นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น trick นะครับเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะเอามา ทำให้ดูกันเอามาตั้งวาล์วให้ดูกันแล้วก็เอามาเผยแพร่ให้ดูกันว่าเทคนิคการตั้งวาล์วนะไม่มีอะไรที่มันตายตัวนะครับก็อย่าไปยึดติดกับมันมากก็ลองไล่ลองหาดูนะฮะเพราะว่าไม่มีตัวเลขที่แน่นอนเลยนะครับสำหรับการตั้งวาล์วเนี่ยบางคนอาจจะตั้งชิดแค่ 0.05 นะครับรถวิ่งกระจุยกระจายเลยนะครับบางคนก็ต้องตั้งถึง 0.15 นะครับทั้ง ID ไอเสียบางคนก็ต้องตั้ง ID นะครับ 0.10 แล้วก็ตั้งไอเสีย 0.15 ถึงจะวิ่งดีนะฮะก็ให้จำไว้อย่างหนึ่งนะครับถ้าวาล์วห่างเนี่ย ไม่ใช่วาล์วห่างดิ ระยะ feeler นะครับระยะ feeler gauge เนี่ย feeler คือตัวไหนนะครับ ระยะ feeler gauge ก็คือระยะความห่างนะครับจากกระเดื่องวาล์ว จากปลายกระเดื่องวาล์วมาจนถึงเดี๋ยวผมแกะตรงนี้ดู feeler gauge นะครับ feeler gauge ก็คือตัวนี้เขาจะเอาไปวัดระยะการห่างนะของวาล์วถ้าใน feeler gauge เนี่ย แคมบางเจ้าเนี่ย feeler gauge นะ ใครตั้งวาล์วห่างเนี่ยระยะการเปิดปิดของแคมเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปทันที นะ ก็อธิบายลึกๆยังไงดีอ่ะก็จำง่ายๆครับว่าระยะการตั้งวาล์วเนี่ยถ้าเราตั้งวาล์วนะครับถ้าเราตั้งวาล์วห่างเกินไประยะของการเปิดแคมเนี่ยของวาล์วที่มันจะเปิดเนี่ยมันก็จะช้าลงแต่ถ้าใครที่ตั้งวาล์วชิดระยะการเปิดนะครับของแคมจะเร็วขึ้นนะอย่างไรก็ลองเอาไปใช้กันดูแล้วกันนะคลิปนี้ก็เกือบ10นาทีแล้วนะลากมาจนถึงเกือบ10นาทีนะก็ยังไงนะวันที่16สิงหาคมนี้อาจจะเจอกันที่สนามนะกม.18สุราษฎร์ธานีนะครับก็ไปแว้นนะครับไม่ได้ไปแข่งรอบนี้ไม่ได้ไปแข่งไปแว้นก็ตั้งใจว่าอยากจะเอารถไปแข่ง อยากจะทำรถไปแข่งแต่ก็ช่วงนี้ เรื่องของคุณทรัพย์มันไม่ค่อยมีไม่ค่อยพอนะครับก็ เอาไว้ก่อนก็เอารถไปเล่นไปแว้นก่อนนะแล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันเดี๋ยวคลิปนี้ผมไปแล้วนะฮะ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ฝากเข้าไปกดติดตามเพจด้วยก็เพจของช่างจ๊อยส์พระราม2ในนั้นก็จะพยายามลงคลิปแล้วก็จะมีอะไรขายอยู่ในนั้นด้วยนะฮะอย่างไรก็ไปแล้วครับขอบคุณครับ ฝากเข้าไปกดติดตามเพจด้วยครับ
Everybody fucking jump!